อ้าวสวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสอนลง mod Pixelmon นะครับ 1.16.5 นะ แล้วก็กดสร้างโปรไฟล์นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ โปรไฟล์ Forge ตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม ต่อมาเริ่มมาที่เวอร์ชัน 1.16.5 นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็เลือกมาเป็นอันแรกเลยนะครับ เป็น Forge เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ เห็นไหม ตัวนี้เลยนะครับ มันก็ติดตั้งให้เรานะครับ ขั้นตอนนี้คือการ ติดตั้งอัตโนมัตินะ เราก็แค่รอเฉยๆนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งออกมานะครับ แล้วก็กดรูปบ้านนะ แล้วก็กดเปลี่ยนดูนะ เป็น Forge นะครับ แบบนี้เลยนะ แล้วก็เข้าไปเช็คที่ Open Game Directory นะครับ ว่าเอ้ยไฟล์เกมเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ไหนนะ ซึ่งข้อสรุปคืออยู่ใน Pojav Launcher ก็ .minecraft นะครับ โอเค เราก็รู้แล้วว่ามันอยู่ใน .minecraft นะ แล้วก็เข้าไปที่ .minecraft ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับคือการย้ายไฟล์ที่เรามีนะครับเอาให้เราเข้าตั้งค่าก่อนนะ แล้วก็ รายการไฟล์นะครับ นี่นะ แสดงไฟล์ที่ซ่อนอยู่นะครับ อย่าลืมมาเปิดด้วยนะครับ ถ้าเราไม่เปิดเนี่ย เราจะไม่เห็นไฟล์ .minecraft นะ สำคัญมากๆเลยนะครับ โอเค เปิดแล้วก็กดกลับไปนะครับ ต่อมาเข้าไปที่ไฟล์ที่ผมให้ใต้คลิปนะครับ มันจะเป็นไฟล์ mod นะครับ ซึ่งอันดับแรกเราก็ต้องแตกไฟล์ก่อนนะครับ นี่นะ แตกไฟล์ออกมาแล้วมันจะได้เป็นโฟลเดอร์ mod นะครับ นี่นะครับโฟลเดอร์ mod แล้วก็ข้างในจะมี 2 อย่างนะก็คือไฟล์ config แล้วก็ไฟล์ mod นะครับ ก็คือใช้ 2 ไฟล์นี้นะ ที่แตกไฟล์ไปนะครับ แล้วก็กดคัดลอกหรือว่า dot ก็ได้นะ แล้วก็ย้ายไปที่ .minecraft นะครับ ซึ่ง Pojav Launcher ของผมอยู่ใน data นะครับ บางทีก็อยู่ในเกมนะ ไฟล์ข้างนอกนะ แต่ของผมอยู่ใน Android Data นะครับ แล้วก็เลื่อนหา Pojav Launcher ได้เลย นี่นะครับ Pojav Launcher นะ เข้าไปนะ แล้วก็ไฟล์นะ แล้วก็ .minecraft นะครับ เห็นปะอันที่ 2 นะ ปุ๊บ แล้วก็กดวางได้เลยนะครับ หน้านี้นะ กดวางเข้าไปเลย โอเคนะ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มีไหมมี config แล้วก็มี mod นะครับ ต่อมาคือเข้ามาในเกมต่อนะ แล้วก็ลองกด force ดูเหมือนเดิมนะ แล้วก็เข้าไปที่ Open Game Directory เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดเข้าที่ไฟล์นะ เช็คว่ามี config แล้วก็ mod เข้ามายังนะ ตอนนี้ก็มีเข้ามาแล้วนะครับ โอเค ก็เช็คนะว่าข้างในมี mod อะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้นะ ก็มาถ่วงให้ไปก็ค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะ โอเค ตอนนี้ก็เข้าเกมต่อเลยนะครับ มากดเล่นได้เลยนะ แค่นี้เองนะครับ โอเคนะ พอโหลดเสร็จนะครับก็จะเข้ามาในเกมแบบนี้เลยนะครับ หน้าจอ interface มันค่อนข้างที่จะขยายใหญ่นะครับ มาท่านก็ ลองหาดูนะว่า มันเล่นได้จริงหรือเปล่านะครับ โอเค อันดับแรกผมขอเข้าไปตั้งค่าในเกมก่อนนะ นี่ผมกราฟิกต่างๆก็ ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เราลองมาเล่นดูกันบ้างนะว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ นี่ครับผม มันก็จะให้เลือกตัวละครนะครับ เลือก starter นะ ก็ปกตินะครับ เล่นได้นะ ไม่มี error นะครับ แต่ว่ามันจะมีการซ้อนทับของปุ่มอยู่นะ เดี๋ยวผมจะมาสอนแก้นะครับ นี่นะ ผมสร้างเป็นแบบ map แบบพื้นเรียบนะครับ จะแบบโหลดไวๆหน่อย นี่แบบประมาณนี้เลย แต่ว่าไม่รู้ทำไมมันถึงใหญ่แบบนี้นะ ไอพวก interface นี่มันใหญ่แปลกๆนะครับ แต่ก็เล่นได้นะ โอเค ตอนนี้คือผมกด R ไม่ติดนะครับ เพราะว่าปุ่มเนี่ยมาทับกันนะ แล้วก็แค่ไปแก้ปุ่มใหม่นะครับ แล้วก็พยายามเลื่อนดูนะว่าปุ่ม R เนี่ยมันทับกับอะไรอยู่นะ ถ้ามันเป็นปุ่มทับเนี่ยมันจะเป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับ เจอแล้วว่ามันทับกับปุ่มนี้นะ เราแค่เปลี่ยนปุ่มเนี้ยให้เป็นปุ่มอื่นนะครับ กดคีย์บอร์ดขึ้นมานะ แล้วก็กดสั่งเป็นปุ่มอื่นนะครับ ผมได้ไปปุ่ม enter เฉยเลยนะ โอเคนั่นก็ได้เหมือนกันนะครับ แค่นี้ปุ่มก็ไม่ทับกับปุ่ม R ของเราแล้วนะ เราสามารถเรียกน้องออกมาได้เลยนะครับ แบบนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นการลงเนาะ